Borte, er ikke det borte?
Har jeg ikke tatt, eller har jeg ikke noen?
Har ikke tatt.
Nei.
Du har det hele tida.
Ja, ja. Jeg klipper negla mine, forresten.
Ja. Mm. Mm. แม่เพ็ญกำลังจะตัดเล็บให้คุณลุงค่ะ เล็บแกยาวค่ะ Der er den. Kan
Skal Skal du ha papir?
Mm.
Papir?
Papir for hva?
Negla?
Nei, jeg trenger ikke. Fordi jeg skal koste. Børste fra deg. Mm. Men spiser du dette her?
Mm?
Jeg har spist opp negler.
Nei.
Ikke?
Nei.
Den uh, vokser ikke.
Nei, de, det er de to, og den og den i midten som vokser mest. Jeg spiser aldri negler, jeg tar meg.
Ikke. Ikke så nervøs.
Nei, nei, jeg vet ikke om det har noe med nervøsitet å gjøre, men jeg har aldri, aldri bitt i negler eller noe som helst.
De sier at eh, de som spiser negler, vil, de sier at de er nervøse.
Ja. Jeg vet det.
Men nei, jeg vet ikke.
Nei.
De spiser ikke.
Sier man det i Thailand òg, eller hva er det noe?
Nei, bare i Norge.
Ja.
Jeg har hørt her.
Ja. Biter negler i Thailand òg, eller?
Ja. Mm, noen som gjør det. Må jeg jo bite mye negler.
Lone bit beit negler når jeg var ung.
Mm?
Lone beit negler når jeg var ung.
Ja, jeg føler som om hun spiser fortsatt.
Negler fortsatt?
Ja, jeg hører sånn. Jeg så hun gjorde sånn noen ganger.
Ja.
Jeg var kanskje feil. Jeg kunne ha direktesending nå.
Har du ikke?
Nei, jeg har klippet. Jeg starta direktesending, men jeg sitter ikke.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ <laughs> ลงบันไดนะคะวันนี้แม่เพ็ญยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยค่ะทุกคนอยู่แต่บ้านอยู่แต่ข้างใน วิ่งทั้งวันเลยค่ะ วิ่งทำงานนะคะไม่ใช่วิ่งออกกำลังกาย <laughs> วิ่งทำงานทีนี้ก็ทำธุระเสร็จ เรียบร้อยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็ ช่วยคุณลุงอะค่ะอยู่ที่เตียง เช็ดเนื้อเช็ดตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดหมดจด บนเตียงก่อนที่จะลุกขึ้นมาค่ะเข้าห้องห้องน้ำ หาข้าวปลาอาหาร นี่แหละค่ะงาน <laughs> งานไม่เป็นช่วงนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอะไรข้างนอก ทีนี้ก็เลยไม่ได้ออกจากบ้านไม่มีความจำเป็นที่จะออกจากบ้านก็เลยไม่ออกค่ะ ไม่เป็นก็ได้เปิดไลฟ์สด <laughs> ก็มีบางคนที่ให้กำลังใจมาตลอดก็ เขาก็ตามมาให้กำลังใจแม่เพ็ญ อย่างน้อยก็มี บางคนที่ให้กำลังใจ เพราะว่าแม่เพ็ญไม่ได้มานั่งพูดนั่งคุยตรงๆอะค่ะแม่เพ็ญก็ทำงานบ้านก็ดูเก็บนั่นเก็บนี่เขาดูค่ะ ช่วงคริสต์มาส <laughs> เครื่องประดับของประดับเขาว่าค่ะที่ประดับก็นานแล้วว่าจะเก็บก็ เออ ผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนมันก็ไม่พอดีสักที และแล้ว อ่าเป็นวันเสาร์เมื่อวานก็จะเก็บ ทีนี้ มันเป็นวันหยุดก็เลยเก็บค่ะ <laughs> เก็บแล้วก็ พอดีต้อนรับป้าเข้ามาด้วยป้าเข้ามาเยี่ยมคุณลุงตั้งแต่คุณลุงไม่สบายก่อนคริสต์มาสนู่นนะคะ ยังไม่ได้มาเยี่ยมคุณลุงเลย ล้มแล้ว เข้าเฝือกตั้งเป็นเดือนนะคะ ไปผ่าตัด ผ่าตัดมาก็ยังไม่ได้มาเยี่ยมจนถึง วันนี้เลยค่ะได้มาเยี่ยมแล้วก็ พี่สาวคนโตเขาที่แม่เพ็ญไม่เคยเห็น ก็เพิ่งจะเห็นเมื่อปีปีที่แล้วนะคะครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ป้าคนโตหรือว่าพี่สาวคนโตเขามาเยี่ยมค่ะ ถ้าคุณลุงไม่ป่วยนะคะ เขาก็คงไม่มาทีนี้เขาถือโอกาสมาเยี่ยมเป็นครั้งแรกด้วย แม่เพ็ญก็รีบ <laughs> เช็ดใจเลย เก็บกวาดฝุ่น <laughs> เพราะว่านานๆทำทีไม่ค่อยมีเวลา พักนี้ไม่ค่อยมีเวลาเวลามันไปไวมากๆเลย เนาะ เวลาไปไวมากๆวันหนึ่งวันหนึ่งแป๊บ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  <laughs> นี่ค่ะวันนี้พี่สาวแกมา เราก็เลยจะสั่งพิซซ่ามาทาน ส่วนพี่สาวคนโตนั้นกลับไปก่อนเพราะว่าเขาต้อง อ่า ไปดูแลหลาน คือมีคนฝากหลานเอาไว้ค่ะ นี่เป็นก็จะมาที่ร้านค้าก่อนนะคะทุกคนมาค่ะ มาซื้อกาแฟก่อนเพราะว่า เอ่อคนฝรั่งนะคะดื่มกาแฟเก่งมากๆเลย และกาแฟแล้วก็เป็นกาแฟเป็นหลอดเล็กๆเป็นกาแฟของของ Starbucks เป็นหลอดเล็กๆค่ะแล้วมันก็หมดไว แล้ว หม้อต้มกาแฟของแกไม่ใช่ว่าเรียกหม้อต้มอะค่ะเป็น คือเอาเอาไอ้กาแฟไปสอดไว้ในช่องแล้วก็กด กดแล้วตอนนี้กาแฟมันหมดแล้วแม่เพ็ญก็จะมาซื้อกาแฟค่ะ อ่าตรงละ มาซื้อกาแฟแล้วก็จะไปรับพิซซ่าเพราะว่าคุณลุงสั่งพิซซ่า จะมาทานด้วยกันค่ะ พี่สาวคนโตไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ เหลือแต่พี่สาวคนเล็กเขาไว้ก่อนค่ะไม่เป็นเลือกนี่ค่ะ เป็นของเอ่อยี่ห้อ Starbucks เนาะ อันนี้เขาบอกว่าอร่อย เนี่ยค่ะ นี่ก็อร่อย อันนี้อาจจะเอาจะเอาแค่สองอันเพียงแต่ว่า เอามาอ่านดู อ่านดูเฉยๆอ่าเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เนี่ยอร่อย คุณลุงชอบกาแฟแรงๆเจอของ ชอบมาก สองอันพอ สองอันพอเดี๋ยวไปจ่าย ไปจ่ายจ่ายเสร็จแล้วก็เลยไปรับพิซซ่าค่ะทุกคนไปค่ะ คิวยาวเหมือนกันค่ะ คิวที่ไปจ่ายคิวยาวเหมือนกัน ร้านเนี้ยขายดี นี่ค่ะบรรยากาศ โอ้หิมะละลายไวมากเลย ละลายไวมากเลยในเมืองเพราะว่าในเมืองนะมันร้อนค่ะ ในเมืองมันเป็นอ่าคอนกรีตแล้วก็พื้นมันจะร้อนกว่านอกเมืองนอกตลาดนะคะ พื้นมันจะร้อนกว่ากันมันเลยละลายไว เพราะว่าหลายๆที่เขาจะมีเขาเรียกว่า Kabel ความร้อนอยู่ ที่ที่ข้างล่างซีเมนต์หรือว่า ข้างล่างทางเดินค่ะ มันก็จะลายไวและอีกอย่างหนึ่งคนเดินเยอะรถวิ่งบ่อย แม่เพ็ญก็กำลังจะไปรับพิซซ่าค่ะไปรับพิซซ่าด้วยกันนะคะ ดูฟ้าสิคะเพื่อนๆทุกคนดู ฟ้าแดงสวยมากเลยอันนี้ถ่ายอยู่ในเมืองนะคะถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกเมือง แล้วแล้วฟ้าจะ อ่าคือจะมองเห็นฟ้าชัดกว่านี้นี่ฟ้าแดงสวยสวยมากเลย บรรยากาศดีค่ะ ร้านพิซซ่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะเนี่ยร้าน ไปข้างในไปซื้อด้วยกัน เข้าไปรับพิซซ่า พิซซ่าเสร็จใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ สามอันนะคะ พิซซ่าคนละอัน เนี่ยค่ะ <laughs> อยู่ในเมืองนั้นมันสะดวกมากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างเลย ไม่อยากจะย้ายออกจากเมืองเลย อยู่ในตลาดนี้สะดวกสบาย ลงมาก็มีร้านค้า ลงมาไม่เป็นก็ได้แวะเข้าไปซื้อกาแฟค่ะ เพราะว่า กาแฟหมดหลายคนมันก็หมดไวค่ะ ทางพี่สาวคนโต พี่สาวคนเล็ก แล้วก็แม่เพนก็เริ่มดื่มกาแฟแล้วก็คุณลุงด้วย พี่สาวอยู่ต่อก็เลยสั่งพิซซ่า <laughs> สามอันสามแบบคนละอันเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแลกกันกิน พิซซ่าร้านนี้นานๆสั่งที เพราะมันเล็ก เล็กราคาสูง ไม่เป็นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันเล็กราคาสูง ร้านพิซซ่าที่ ไม่เป็นสั่งกับคุณลุงเรื่อยๆนะมัน ใหญ่ แล้วได้เยอะ แล้วก็อร่อยกว่า แต่คุณลุงชอบตรงนี้ก็เอาคนตรงนี้ค่ะ ไปค่ะ เด็กส่งพิซซ่ามาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์ พอเข้าไปข้างในไม่เป็นไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่ายกกล้องไม่ได้ พี่สาวแกอยู่ แก แกไม่ชอบ โอเคค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้ว Sånn. Kan du ta litt? โอ้ โห หนึ่งอัน เป็นอย่างนี้ค่ะ Bare forsyn deg. Vær så god.
Jeg syns den ser fin ut, jeg.
อันที่สองค่ะ Det ser bedre ikke ut enn enn de gangene. Det var annerledes.
Det er dobbelt fyll.
Dobbel film kanskje?
Og det er sunn pizza.
Ja, det er sikkert mye å si med dobbel film dette her. Vanligvis ikke så mye pålegg. Noen få biter.
Denne ser jo kjempefin ut.
อันที่สามค่ะ มาค่ะ <laughs> อืม มาค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูค่ะ พิซซ่า วางปุ๊บคุณลุงเริ่มเลยเพราะว่าแกหิวค่ะ
Den var god, den.
เดี๋ยวแม่เพนก็จะถ่ายแค่นี้ค่ะ
Hæ?
ปิดค่ะ ปิดกล้องทานกันนะคะ
Mhm.